สวัสดีครับมา นี่นะครับเด้อ ผัด โอ้โมแมน แกงคั่ว หนังพี่น้อง ขากล่องก็บ่ดีบ่มันบ่ได้เอาอันนี้ขากล่องห่างนะพี่น้อง บ่ค่อยสัตว์ไปแล้วมันบ่ค่อยไปได้ พากันได้ยังกินข้าวก่อนเฮ็ดงานเด้อ เนาะมาเด้อมาไอ้ แกงคั่วหนังกับน้องอุบลนะครับเด้อ คั่วอันนี้ใส่พริกแกงเอา พริกเผ็ดได้หน่อยเนี่ย โอ้เป็นตาแซ่บเป็นพริกแกงไอ้นี่ซื้อมา20 บาท ลางอันสีซีดๆอันนี้เป็นตาเข้มข้นเป็นตาเผ็ดดี นี่ครับนี่ หนังวัว หน่อไม้ส้มอันนี้ กระส่าย ใบกะเพรา ใบมะกรูดใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดไปเลยพี่น้อง คั่วให้มันกรอบ ไปเบิ่งพริกไทยกำลังไอ้ออกช่อน้อยๆบ่ทันได้ใหญ่แฮง บ่ทันได้พอกินดอก พี่น้อง สูตรหนุ่มอุบลแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับเด้อ ขากล่องใส่ไข่ขากล่องย่อมันขากล่องยาวหันมันบ่อันนี้มันไกลโพดอันนี้ขากล่องมันหักมันมี3ขา หักขาหนึ่งเอาไม้ทับไว้ หักขาหนึ่งเลยสอง ข้างที่หักเอาไม้ทับไว้พี่น้องแต่อย่างหัวก็อย่าง นี่ครับใส่หนังไปเลย ใส่กะทิจักหน่อยนี่บู๊คักดีเลยบ่ได้มีกะทิ นั่น ว่า หอมโอ้หอมเว้ย หอมแนวนี่เป็นตะเข้มเลยแนว โอ้ย เอาน้ำก่อน หอม กินแนวนี่กินเป็นตะเข้มนะผมว่า พริกแกง พอผมก็ตำเป็นอยู่เนาะ ก็สิว่าอันนี้ เขาบ่เน้นเครื่อง เขาบ่เน้นไอ้ อันนี้เขาเน้นแต่ไอ้ กะปิ กับพริก ส่วนมากก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องแกง ขมิ้นกระส่ายแหน่กระส่ายใส่แกง ปลาดอกว่าแล้วแต่ไผสิมักใส่บ่มักใส่ พริกไทยแห้งเท่านั้นล่ะ ใส่อะไรเหลืองก็ใส่ ขี้เหม็นหลายๆ อ๋อคือบ่อยู่แล้วบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ กระส่ายครับไอ้บักแข้ง กระส่ายงามๆพี่น้องผมไปขุดมาองหนึ่ง ผมเอาแต่ไอ้อันนี้มัน ใส่ลงไปเลย หน่อไม้ส้มก็ใส่น้อยนึง ครับไปเขามากอะคอมเมนต์มาคุยกันเด้อ ให้กำลังใจส่องให้หน่อยเนี่ย แล้วสิมีตกหล่นตกหยังเนี่ยเด้อครับเด้อผมไป ไล่ตอบคอมเมนต์ไอ้อันนี้ผมนอนไว้เด้อครับเด้อ2 ทุ่มกว่าๆผมก็นอนแหละ มาเนี่ยผมตื่นยามเช้ามาผมก็มาไล่ตอบคอมเมนต์ ตกหล่นตกหยังไปขอโทษขอ นี่เด้อแต่ก็ ไปเบิ่ง ไปไล่ตอบคือเก่านะพี่น้อง นี่สิช้าแหน่จักหน่อย พอมื้อใดเฮ็ดงานก็สิค่ำๆแต่มื้อบ่ได้เฮ็ดงานก็สิอันนี้มื้อวานก็เฮ็ดงานน้อยนึง นานพี่น้องไม่ได้ ได้เลยนี่ โอ้แม่นอีหลี เกือบ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย หลายเติบ กะเพราลงไปเลย บ่ต้องปรุงเลยพี่น้อง <coughs> นี่ มาแนะนำวิธีเบิ่งพริกแกงเลยพี่น้องนี่ คันออกคำๆนั่นนี่ สิเข้มในจักหน่อยเด้อ บ่ว่าแต่พริกแกงไอ้อันนี้พริกแกงเผ็ดดอกว่าแต่พริกแกงมันสิมีพริกแกงเผ็ด แกงกะทิ แกงหยังอีกอันหนึ่งผมก็ลืม คันออกคำๆนั่นนี่มันสิเข้ม แกงกะทิมันสิออกใสๆแกงขั่วแกงขั่วไอ้แกงไอ้หยาบ มีหยาบมีละเอียดเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ ขนาดบ่ได้ปรุงเลยพี่น้องนี่ พอดีเลย คันใส่ปลาแดกใส่ไอ้นี่เข้มเลยว่าหั่น ดีนะ สีสันมันบอกนะ เดี๋ยวย้ายหม่องก่อนเด้อพี่น้อง